การขับร้องประสานเสียง การขับร้องประสานเสียง หมายถึงการขับร้องแบบหนึ่งที่มีผู้ขับร้องตั้งแต่สองคนขึ้นไป อาจร้องเพลงที่มีทำนองเดียวกัน และขึ้นต้นหรือจบไม่พร้อมกัน อาจจะร้องพร้อมกันแต่มีทำนองเพลงหลายทำนอง หรือหลายแนวโดยมีแนวใดเป็นทำนองหลัก ส่วนแนวอื่นๆ เป็นทำนองประสานเสียง เสียงประสานคือ กลุ่มเสียงตั้งแต่สองขึ้นไปเกิดขึ้นพร้อมๆ กัน ทำให้เสียงกลมกลืน ฟังสนิทหู รูปแบบของการขับร้องประสานเสียง การขับร้องประสานเสียงแบ่งลักษณะการขับร้องได้หลายแบบดังนี้ การขับร้องแบบบาว การขับร้องแบบบาวหรือเรียกกันทั่วไปว่าแบบวน หรือแบบเพลงวน เป็นการขับร้องที่มีผู้ขับร้องตั้งแต่สองคนหรือสองกลุ่มขึ้นไป ร้องเพลงแนวทำนองเดียวกัน และเริ่มต้นและจบไม่พร้อมกัน ส่วนจะร้องกี่เที่ยวนั้นขึ้นอยู่กับการตกลงของผู้ขับร้องหรือผู้ควบคุม การขับร้องประสานเสียง ประวัติการขับร้องประสานเสียงตะวันตก การขับร้องประสานเสียงแบบตะวันตก เริ่มจากการขับร้องธรรมดา ซึ่งถือเป็นการแสดงพื้นฐานสำคัญทางดนตรี ที่มีจุดประสงค์แตกต่างกันไปตามแต่โอกาส เช่นใช้ประกอบพิธีต่างๆ การสรรเสริญพระเจ้า และเป็นสื่อในการสื่อสารระหว่างกัน เมื่อเริ่มต้นการขับร้องมีสององค์ประกอบหลักคือ เนื้อร้องและทำนอง แม้ในบางบทเพลงจะไม่มีเนื้อร้อง แต่ก็ยังสามารถสื่อความหมายและอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ตามความเชื่อของคนตะวันตก การขับร้องหรือความรื่นรมย์หากผู้ใดสามารถขับร้องบทเพลงได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นผู้มีอารยธรรมสูงหรือมีความเจริญทางวัฒนธรรมเป็นอย่างมาก ต่อมาการขับร้องได้พัฒนาขึ้นจากการร้องเพียงคนเดียวหรือร้องเดี่ยว ก็เกิดวิธีการขับร้องร่วมกัน ซึ่งน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการขับร้องประสานเสียง แม้ยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนอย่างเพียงพอว่าการขับร้องประสานเสียงเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดกันแน่ หรือมีลักษณะอย่างไรในยุคแรก แต่ก็สันนิษฐานได้ว่าจุดกำเนิดการขับร้องประสานเสียงเกิดขึ้นจากกิจกรรมทางศาสนาภายในโบสถ์ของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก โดยในช่วงคริสตศตวรรษที่ 13 ได้เกิดแบบแผนการแบ่งช่วงเสียงออกมาเป็นสามช่วง ได้แก่ ช่วงอก ช่วงคอ และช่วงศีรษะ แม้ในเวลาต่อมาบทเพลงขับร้องประสานเสียงเริ่มเผยแพร่หลายมากขึ้น แต่ยังมีข้อจำกัดด้านต่างๆ เช่น เพลงร้องส่วนใหญ่เป็นเพลงในศาสนา หรือเป็นเพลงนิยมใช้เฉพาะนักร้องชายและผู้ขับร้อง หากต้องการเสียงในระดับที่สูงกว่า เสียงผู้ชายธรรมดา การใช้เสียงของเด็กผู้ชายแทน ข้อจำกัดเหล่านี้ได้รับการผ่อนปรนมากขึ้น ในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์สำคัญในการขับร้องประสานเสียง เพราะมีนักร้องหญิงมาร่วมในวงขับร้องประสานเสียงในระดับเสียงโซปราโน ซึ่งภายหลังเกิดความนิยมแพร่หลายมากขึ้น จำนวนนักร้องหญิงก็มีเพิ่มตามไปด้วย เป็นเหตุให้ผู้ประพันธ์เพลงสามารถประพันธ์เพลงการขับร้องประสานเสียงให้มีความกว้างขวางของเสียงได้มากขึ้น จากเดิมที่ถูกกำจัดนักร้องผู้ชายจะมีระดับเสียงอยู่ระหว่างเสียงเทเนอร์และเสียงเบส จุดเปลี่ยนสำคัญของการขับร้องประสานเสียงตะวันตกมาพร้อมกับการเกิดขึ้นของอุปกรณ์ในช่วงต้นศตวรรษที่ 16 เริ่มมีระบบการคัดเลือกนักร้องเพื่อไปร้องในอุปกรณ์ของนักประพันธ์ท่านต่างๆ โดยเฉพาะตำแหน่งนักร้องนำ ซึ่งคัดเลือกจากนักร้องเพลงสวดที่เคยอยู่ในราชสำนัก ส่วนในช่วงศตวรรษที่ 17 ถึง 8 ซึ่งเป็นช่วงยุคของดนตรีบาโรก พบว่ามีลักษณะการขับร้องใหม่ๆเกิดขึ้นอีกมากมาย ศตวรรษที่ 19 วงการขับร้องทั่วไปรวมไปถึงวงการขับร้องประสานเสียง ได้มีความเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย มีการใช้เสียงนักร้องเพิ่มขึ้นในวงประสานเสียง เช่น การเกิดนักร้องเสียงเทเนอร์ที่แบ่งออกหลายชนิด แสดงให้เห็นถึงรสนิยมการฟังเพลงของผู้คนในศตวรรษที่ 19 ซึ่งต้องการความแปลกใหม่ทางดนตรี การขับร้องเพลงในช่วงเวลาดังกล่าวเริ่มเน้นไปที่ความยิ่งใหญ่ ในส่วนของระบบการเรียนการสอนวิชาขับร้องในช่วงศตวรรษที่ 19 ก็มีการพัฒนาให้ตรงความต้องการของผู้คนมากขึ้น